อากาศฮ้อนหลายพี่น้อง ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย ถอดเสื้อถอดเสื้อขออนุญาตโอ้ยเสื้อก็บ่ได้ใส่บังแน่ สิกินบักทุเรียนจะได้พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เอาบักทุเรียนบังก่อนเจ้าของบ่ได้ใส่เสื้อฮ้อนแห้งพี่น้อง พัดลมก็เปิดอยู่มันยังฮ้อน มาเด้อพี่น้องเด้อกินบักทุเรียนนำกันเด้อ ได้บักทุเรียนมาหน่วยหนึ่งสิลองเบิ่งกันนะมันเป็นแนวใดเขาคือว่าแซ่บแท้บักทุเรียน ใครๆก็กินใครๆก็ว่าอร่อยหมากทุเรียน นี่ นวลใหญ่ๆคูใหญ่ๆกับบ่ใหญ่ดอกพี่น้องมันหน่วยน้อยๆนึง นี่ครับ โอ้ยกล้องข่อยคือเป็นมืดๆมัวๆ หวานหวาน หวานดีหวานดีอร่อยดี รสชาติกำลังดีเลยพี่น้องเอ๋ย บักทุเรียน แซ่บครับพี่น้อง ปีละเทื่อ ปีกายก็ได้กินเทื่อนึงครับปีนี้ก็เทื่อนึงพี่น้อง มักทุเรียน ปีละเทื่อซ้ำว่ะ นวลกับบ่ใหญ่ผู้กับบ่ใหญ่ผู้น้อยๆ ได้กินน้ำเพลินอยู่ปีละเทื่อมาเด้อขวัญเด้อ มักทุเรียนหมอนทองน้อย เนื้อหลายอยู่หน่อยๆก็เดียว อากาศร้อน กินไม้ปี ปีกายกับเทื่อนึงปีนี้กับเทื่อนึงพี่น้องกินไม้ปี ปีกายไปกินอยู่ สปป.ลาวปีกายเนี่ยโอ้แซ่บครับบักทุเรียนทั้งไต บักทุเรียนเขาเจ้าเอิ้นบักทุเรียนปากซองหนาวปากซองแดนหนาว นะครับลงไปกินกับจานอึง นะครับปีกายได้กินอยู่พุ่นนะครับปีนี้กินอยู่เฮือนจานลอยนี่พี่น้องครับบักทุเรียนมา ปีละครั้ง ถูกใจอยู่พี่น้องโอเคอยู่ หน่วยบ่ใหญ่ปานใดหน่วยนี่ซื้อมาประมาณ100กว่าบาท บ่ถึง200กินหลายปี ปีหน้ากินใหม่ ปีละเทื่อก็พอพี่น้อง แม่งบ่น้อย กินบักทุเรียนไม้ปี หอม กลิ่นหอมหวนส่วนรับประทาน ยังอีกผู้หนึ่งอยู่เดี๋ยวแกะมันก่อนพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อเสือกับบ่ได้ใส่พี่น้องมันฮ้อนหลาย อากาศฮ้อนแห้ง นี่ยังอีกอยู่มีซ่อนรูปอยู่นี่ ทุเรียนซ่อนรูปอยู่เนี่ย นี่ ซ้ำนี่พอดีกินพี่น้อง นะครับคันดิบกว่านี้ก็บ่ปานใดสุกกว่านี้ก็บ่ปานใดครับพอดี เนื้อหอม เบิดบาทนี่ คือเบิดไว้แต่นอกำลังแซ่บ คันซื้อหน่วยใหญ่มากก็กินบ่เบิด หน่วยน้อยแค่แน่พอดีพี่น้อง พอดีอิ่มพอดีแซ่บ เอาละซ้ำนี่แหละพี่น้อง กินทุเรียนไม้ปีปีละเทื่อพี่น้องโอ้ขอโทษขออภัยเสือบ่ได้ใส่ มันฮ้อนหลาย เปิดพัดลมใส่ยังฮ้อนอยู่ บ่ได้ฮ้อนผิดปกติ อาจฝนสิตกนะครับอ่ะไปแล้วพี่น้องขอบคุณครับ